สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะ วันนี้ยาย แปลงร่างใหม่นะคะ เป็นช้างเผือกไปแล้วนะคะ หลังจากเมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ วันนี้ตัวขาวโพลนเลยนะคะ วันนี้ก็จะแดดร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศเหมือนจะไม่มีฝนเลยนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ มองไปด้านหลังไม่ได้นะคะ แดดมากๆเลยนะคะ ค่ะ ดูยายเล่นโคลนนะคะ ต้องใช้มือแกะออกนะคะ ไม่งั้นล้างไม่ออกนะคะ ต้องใช้มือแกะออก ยายต้นคาได้นั่น
ถอย ถอย ไปไหม เอา
เล่นโคลนหนักนะคะเมื่อคืน เล่นเอาโคลนไปแปะบนหลังไว้หมดเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนก็จะตกทุกวันเลยนะคะ ตกบ่อยมากเลยนะคะ อยากไม่ตกก็เว้นแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะคะ บางทีเห็นแดดแบบแบบนี้ก็ พอบ่ายๆมาฝนก็ตกอีกนะคะ
ถอยถอย
ช่วงนี้ก็เฝ้าระวังน้ำท่วมกันนะคะ เพราะว่าข่าวน้ำท่วมมีเยอะมากเลยนะคะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ใจดีทุกท่านนะคะ ท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับยายบุญหลายด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะคะ วันนี้ก็แม่พานก็จะไร้ขายผลไม้นะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่ทุกท่านเข้ามาอุดหนุน เข้ามาให้กำลังใจกับครอบครัวของเราด้วยนะคะ
ถอยถอยถอย
เอาแปรงไหมลูก
ถอย
ฮะ
ฮะ
เอาแปรงบอ อ่ะเก็บให้เขาเร็ว
เก็บบนหินเก็บบน
เอาให้เขา
เก็บมา
เออ ค่ะต้องขัดออกด้วยนะคะเพราะว่า ล้างเฉยๆมันก็ขาวเหมือนเดิมนะคะต้องใช้แปรงขัดให้ตัวเขาดำๆนะคะ ยายเดี๋ยวจะ อาบน้ำแล้วก็ต้องขัดตัวให้ยายด้วยนะคะจะได้สะอาดสะอ้านนะคะ ช้างเราเลี้ยงเขาดีดูแลเขาดีเขาก็รักเรานะคะ เวลาอาบน้ำก็ยืนให้ถูตัวแบบ ไม่ดิ้นนะคะ ขั้นทางไต่ขั้นทางไต่ ขั้นหมองเกม ถูเกมน้ำ เขาขั้นเกมเห็นบอกเขามือลูบมาหัน เห็นบอกถูออกกระดำปื้อๆจอย
อยากแจกบอก
นี่ค่ะ ยายก็อายุสี่สิบกว่าๆนะคะ ก็ยังอุดมสมบูรณ์ดีนะคะฟันของยายก็ ยังมีเยอะนะคะ อึออกมาก็ละเอียดนะคะ ยายเขาจะเป็นช้างที่ตัวสูงนะคะหลังเขาก็จะเหมือนภูเขาเลยนะคะ เวลาเราใส่แยงทำงานก็จะ ใส่ยากเป็นปกตินะคะเพราะว่าหลังของยายมันไม่เสมอนะคะ หลังของเขาเหมือนภูเขา แล้วเวลาเดินแยงก็จะค่อยๆหลวมนะคะเพราะว่าเขาจะเดินโยกแรง สิยับไปใส่ยาย นี่ค่ะตัวของยายนะคะอ้วนกลมเลยนะคะ ขัดให้สวยๆเลย ยายจะชอบน้ำมากๆเลยนะคะถ้าได้อาบน้ำนี่ยายจะชอบมากๆเลยนะคะ ลักษณะของยายนะคะเวลาได้ยินเสียงรถ หูของเขาก็จะกลางนะคะก็จะจะนิ่งนะคะเพราะว่ายายกลัวรถนะคะนิสัยกลัวรถนี่ยายไม่หายนะคะ เสียงรถดังที่ตรงไหนก็กลัวเหมือนเดิมนะคะ ฮะ ถูได้เอาเอาเท่าที่ได้ เห็นบอถูออกมันก็งามนั่นมันก็ดำดี เอาก้านสะเดามาถูดำดี คือสมัยเขาเลี้ยงควายตะกี้ คนเฒ่าคนท่าเห็ด เห็นบอออกดีแล้วนะ นี่ค่ะขัดให้สะอาดไปเลยนะคะ ฝนตกช้างทุกเชือกก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เล่นเหมือนกันทุกเชือกเลยนะคะ ค่ะก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็แม่ควานรู้สึกว่า ยอดติดตามก็ไม่เพิ่มนะคะ ยอดคนดูก็น้อยมากเหมือนกับโดนปิดกั้นการมองเห็นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แล้วแม่ควานก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ